คุณผู้ชมคะหลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นได้คลี่คลายลงไปนะคะ การจัดงานเทศกาลประเพณีต่างๆ ในทุกๆจังหวัดค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างนั้น ก็มีการจัดงานกันอย่างยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะเดือนนี้นะคะ เดือนพฤศจิกายนแบบนี้จะเป็นประเพณีอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากประเพณีลอยกระทงค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามประเพณีลอยกระทงนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรค่ะ ซึ่งวันนี้ที่ประเพณีลอยกระทงลาวาสายดงกลางนั้น เขามีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการเป็นประจำทุกปีนะคะ วันนี้เราจะไปพบกันกับคุณพีรพจน์ศรีสกุลค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสายดงกลางนะคะ ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับงานลอยกระทงลาวาสายทาราดงกลางนะครับ
สวัสดีครับ
กับทางด้านของอาองค์การบริหารส่วนตำบลดงกลางนั่นเอง ปีนี้เป็นไงบ้างครับ ความเตรียมพร้อม
ปีนี้ความเต็มเตรียมความพร้อมได้ได้ดีกว่า เนื่องจากเป็นบทเรียนของปีที่ผ่านมาว่าเราจะทำให้ดีกว่าเดิม
ค่ะ อืม
อืม
แต่ปีที่ผ่านๆมานี่จัดกันแบบว่าเท่าที่เห็นเลยนะคะอ่า
จะทำให้ใหญ่กว่าเดิม ครับผม
ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ในที่พื้นที่อื่นๆเลย
ครับ
มีการทำบุญตักบาตรกันด้วย มีการลอยกระทงไหลสายประทีปกันแบบสวยงาม มีการจุดกันแบบว่ายาวเลยไม่แพ้จังหวัดใหญ่ๆเลย
ครับ ครับผม ซึ่งงานลอยกระทงลาวาสายธาราดงกลางก็จะมีการลอยกระทงก็คือจะจุดกระทงปล่อยลอดอุโมงค์มา
ครับ
อ๋อ
เป็นหมื่นๆดวงเหมือนกับ
โอ้
ลาวา
ค่ะ
อืม
ก็เลยตั้งชื่อว่าลอยกระทงลาวาสายธาราดงกลาง
ครับ
แล้วก็จะมีพิธีตักบาตรทางน้ำ
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ซึ่งย้อนรอยอดีตก็คือเมื่อก่อนนี้ชาวตำบลดงกลางจะมีประเพณีตักบาตรทางน้ำกันอยู่แล้ว แล้วก็เนื่องจากความเจริญเข้ามาทำให้ทำถนนข้ามทางเป็นอุโมงค์น้ำบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
ก็ทำให้การจราจรสะดวกขึ้นแต่เราก็ยังอนุรักษ์พื้นที่ตักบาตรทางน้ำไว้ที่บริเวณคลองข้าวตอกวัดดงกลางครับ
อืม อ่า ครับผม
อืม
ก็เป็นการต่อยอดด้วยเนาะในเรื่องของประเพณีต่างๆของชาวดงกลางด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม
แล้วจัดกันมากี่ปีแล้วครับ
จัดกันมาประมาณ ห้า ปีครับผม
ห้าปี
เนื่องจากเมื่อก่อนนี้เราก็จะใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ เช่น
อืม
ค่ะ
หยวกกล้วยสมัย
ครับ
ใช่
โบราณ แต่หยวกกล้วยทำให้น้ำเสีย
ครับครับ
ค่ะ
เราก็วิวัฒนาการกันขึ้นมาว่าทำอย่างไรจะอนุรักษ์ธรรมชาติโดยน้ำไม่เสีย
ครับ
ค่ะ
ก็คือใช้กะลา
อ่า
อืมอย่างที่เห็นอยู่นี่เลย
โดยการหล่อเทียนลงมาครับผม
แล้วเทียนนี่เอามาจากไหนยังไงคะ
เทียนนี้ก็จะมาจากเทียนจำนำพรรษาที่ชาวบ้าน หรือว่าหน่วยงานราชการมาถวายเทียนจำนำพรรษาที่วัด
ครับ ครับ
อ๋อ
แล้วก็เหลือ
อืม
ท่านพระครูท่านก็ได้ให้นำเทียนนั้นมาหล่อ
ครับ
อ๋อ เอามาเป็นประโยชน์อาในการสืบสานประเพณีกันต่อเลย
เป็นประโยชน์ ครับ
นี่นะฮะ
แล้วแบบนี้พอจัดขึ้นมาเป็นรูปลักษณ์ที่สวยงามแบบนี้แล้ว
ครับ
เรามีการจำหน่ายอะไรกันยังไง
อ่าก็จะมีการจำหน่ายกระทงก็คือกระทงมงคล กระทงใหญ่ก็จะกระทงละห้าร้อยบาท
อ่ะก็คือเป็นการทำบุญนั่นเองนะฮะ
อืมเป็นการ
ทำบุญ
กับทาง
ทำบุญ
ให้วัด
วัดนั่นเองอ่ะ
กับทางวัด
ครับผม
คราวนี้สอบถามกันหน่อยครับว่ากิจกรรมเป็นยังไงกันบ้างปีนี้ที่เราเตรียมกันไว้
เออ แสงสีเสียงใด
จะมีพิธีเปิดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับ
ๆค่ะ
กระทงลาวาที่ไหลออกมาจากอุโมงค์นับหมื่นหมื่นดวง
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีการแสดงแสงสีเสียง ย้อนรอยวันวานตำนานของข้าวตอก
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
การแต่งกาย เห็นมีปีหนึ่งทางด้านของท่านผู้ว่าราชการคนเก่านะคะ
การแต่งกายครับ ครับผม
ท่านมีการแต่งกายกันแบบว่าโอ้แนวแบบว่าชุดไทยจ๋าเต็มพิกัดแบบนี้อย่างที่เห็นเลย แล้วก็มีการใช้ประเพณีทางน้ำเนี่ยนะ มีการใช้เรือมาร่วมในกิจกรรมนี้
ครับ
แล้วก็มีการจัดแสดงพลุตะไลไฟพเนียงกันแบบสวยงามเลย
ครับผม
ค่ะ
ปีนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากททท.นครสวรรค์
อ๋อค่ะ
ครับ
จะมีการประกวดการแต่งกายชุดไทย
อืม
แล้วก็มีการประกวดภาพถ่าย
ค่ะ
อืม
งานลอยกระทง
ชุดไทยนี่ไทยทั่วไปหรือต้องเป็นชุดไทยอเจ้านะ
ครับผม
แล้วแต่แล้วแต่ท่านนักท่องเที่ยวที่สะดวกนะครับผม
ครับผมก็เป็นการสร้างสีสันนะครับในประเพณีลอยกระทงนั่นเองปีนี้กำหนดจัดงานของเราเนี่ยคือในวันลอยกระทงเลยไหมครับหรือว่าก่อนหน้านี้มีกิจกรรมอะไรอย่างกันบ้าง
ค่ะ
ก็คือปีนี้จะจัดสองวันนะครับคือ
อ่า
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่ตระการตาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร
ครับ
ก็ตื่นตาตื่นใจกับกระทงลาวาที่ไหลลอดอุโมงค์ออกมานับหมื่นหมื่นดวง
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็อิ่มบุญไหว้พระใหญ่หลวงพ่อปั้นหลวงพ่อปุ่นหลวงพ่อเตียง
ครับ
ค่ะ
ที่วัดดงกลางแล้วก็ร่วมตักบาตรทางน้ำ
ครับ
สนุกสนานกับการแสดงศิลปะพื้นบ้านกองยาวพื้นบ้านรำวงย้อนยุค
อืม
ครับอ่ะอันนี้เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ
อย่างนี้ฮะครับผม
ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดคือในแต่ละวันเนี่ยกิจกรรมเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผม
มีไฮไลท์อย่างไรตักบาตรตอนไหนวันไหนลาวาไหลวันไหนบ้างอ่า
อ่ะยี่สิบหกมีอะไรยี่สิบเจ็ดมีอะไร
ครับผม ตักบาตรก็จะเป็นตักบาตรทางน้ำ
ค่ะ
วันไหนครับตักบาตร
วันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ดทั้งสอง
ทั้งสองวัน
ทั้งสองวัน
วันครับผม
มีตักบาตรทางน้ำช่วงกี่โมงครับ
เลย
ช่วงประมาณ ก่อนลอยกระทงลาวาสายธาราดงกลางก็จะเป็นประเพณีตักบาตรทางน้ำก่อน
อ๋อไม่ตักบาตรปกติเราจะเข้าใจว่าตอน
อ่า
ตอน
เช้า
ใช่ถึง
เช้าครับผม
แต่อันนี้ตอนเย็นคุณดู
ถามว่าตอนไหน
ตอนเย็น
อ๋อ
ภาพ
ครับผม
เป็นตอนเย็น
เป็นตอนเย็น
ครับผม
อ่าอันนี้ต้องเคลียร์นะเพราะว่าหลาย
อ๋อ
ครับ
คนเนี่ยเดี๋ยววางแผน <laughs> การเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับเลยต้องถามท่านนายกนะฮะใช
ไปแต่เช้าเลยไม่มีอะไรไม่
ครับผม
่
ได้ โอ
นะฮะเป็นการตักบาตรตอนเย็นแล้วตักบาตรตอนเย็นแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นเขาใส่อะไรในบาตรครับเขาได้เตรียมเป็นไปถูก
้
อ๋อสำหรับพิธีตักบาตรทางน้ำทางนักท่องเที่ยวไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลยนะครับเพียงแต่
อ่า
นำเงินห้าสิบบาท ไป บริจาคทำบุญกับวัด
ทำบุญกับวัด
แล้วทางวัดจะดำเนินการมีมี
อ่าเขามีเตรียมให้
ข้าวสารอาหารแห้งเตรียม
ค่ะ
อ่าครับเขา
ไว้ให้เลยครับผม
อ๋อ
มีเตรียมให้เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านไม่ต้องกังวลนะครับท่านไม่ต้องเตรียมอะไรไปนะฮะไปร่วมทำบุญกับทางวัดได้เลยเขามีเตรียมไว้ให้แล้วก็การตักบาตรเนี่ยจะเริ่มก่อนที่จะมีการปล่อยกระทงลาวานั่นเองนะ
อ
ใช่ครับ
ครับอ่า
ืม
ผม
อันนี้มีทั้งสองวันเลย
ครับผม
คือวันที่ยี่สิบหกนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดและในส่วนของไฮไลท์ก็คือในส่วนของการปล่อยกระทงลาวาประมาณสักกี่โมง
ส่วนการปล่อยกระทงลาวาก็ประมาณสัก หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้น
ค่ะ
ครับ
ไปครับผม
อา หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
อ่าทำบุญไงคุณทำบุญก่อนที่จะลอยทุกข์ลอยโศกลอยเคราะห์ไปกับสายน้ำ
ครับ
ครับผม
นะคะ โอ้ เป็น
อะ
กิจกรรมดีๆเลยทีเดียว
อย่างวันนี้เองครับที่นำมาโชว์ให้เราได้เห็นกันส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับผม
อันนี้ก็คือแน่นอนแหละก็คือเป็นรูปแบบของกระทง
ค่ะ
ครับผม
นะครับที่เราจะมีการลอยกันมีเสื้อสวยๆด้วย เสื้อแบบนี้คือเราเป็นของที่ระลึกหรือยังไงครับ
ครับ อ่าเสื้อนี่มาจำหน่ายเป็นของที่ระลึกเนื่องจากว่าทางวัดดงกลางมีงบประมาณน้อยเราก็
อืม ครับ
ค่ะ
ทำเสื้อที่ระลึกมาจำหน่ายเพื่อ
อืม
นำรายได้ส่วนหนึ่งไปถวายวัดครับ
ถวายวัดนะ
อา
ผม
คะอ
ครับ ก็ร่วมืทำบุญกันเนาะกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในปีนี้เนี่ยนะครับ
ม
ในเรื่องของการอำนวยความปลอดภัยใดๆต่างๆเนี่ยเนาะ เพราะว่าอยู่กับสายน้ำแบบนี้เนี่ย
ครับผม
อา
หลายคนบอกว่าเด็กๆ ผู้ปกครองที่มีเด็กๆไปเนี่ยก็กลัวอันตราย เราเตรียมพร้อมในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยตรงนี้อย่างไรกันบ้าง
เอ่อการเตรียมพร้อมด้านการรักษาความปลอดภัยก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.ดงประคำร่วมกับ
ค่ะ
สมาชิกอปพลแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านกำนันร่วมกับเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลดงกลาง
ครับ
ค่ะ
ก็มาอำนวยความสะดวกในการรักษาความปลอดภัย โดยที่ทางริมคลองข้าวตอกก็จะมีห่วงยางอะไร
อ๋
อืม
เตรียมความพร้อมไว้หมดนะครับ
อ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ในเรือพร้อมที่จะออกปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลาครับผม
คือเตรียมพร้อมทั้งเรื่องของอุปกรณ์เตรียมพร้อมทั้งเรื่องของเจ้าหน้าที่ไว้แล้วตอนนี้นะคะ
ครับ ครับผม
ที่จะให้การดูแลพี่น้องประชาชน อีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่ามีพลุตะไลไฟพะเนียง มันต้องมีการควบคุมดูแล แบบนี้ดูแลกันยังไงคะ เรื่องของความปลอดภัย
ในในบริเวณจัดงานก็จะไม่ให้มีการจุดพลุ
อา
จะ
ค่ะ
ครับ
มีจุดพลุที่พิธีเปิดอย่างเดียว
ค่ะ
คือเป็นของส่วนกลางเท่านั้นนักท่องเที่ยว
ครับผม เป็นของส่วนกลางเท่านั้น
อ๋อ
ที่ไปเที่ยวเนี่ย
ครับผม
รวมกระทั่งแม้ชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นเองเนี่ยทำไม่ได้จุดไม่ได้นะ
ครับผม
ผิดกฎหมายนะอันนี้
ค่ะ
ครับ
ถูกดำเนินคดีได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย ซึ่งกฎนี้เองเนี่ยก็เป็นน่าจะเป็นกฎหนึ่งที่ใช้กันทั่วประเทศแล้วเนาะ เกี่ยว
ครับผม
ค่ะ
กับเรื่องของพลุเนี่ยนะฮะ
ต้องขออนุญาตให้เรียบร้อยก่อน
อ่าถูกต้องนะครับ
ครับผม
อ่ะ ย้ำนะฮะ ใครที่จะไปเที่ยวนะครับ ในเรื่องของการเล่นพลุดอกไม้ไฟต่างๆ อันนี้ห้ามเลย
ครับ
แต่ในสองส่วนกลางเองเนี่ย ในพิธีเปิดเองเนี่ย ทางทางวัดเองเขามีการจัดแสดงเนาะ มีการเตรียมพร้อมในเรื่องนี้ให้เราได้ชมกัน ชมแต่ตาดีกว่าครับ สวยๆแบบนี้นะฮะ อยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการเล่นเลยเพราะอันตราย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
นอกจากกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้ว อยากทราบว่าไปที่นั่น ของดีของเด่นของอร่อยของฝากของที่ระลึกมีอะไรกันบ้างคะ
ที่ตำบลดงกลางเราก็จะมีไฮไลท์ก็คือของดีตำบลดงกลางก็จะมีอาหารพื้นบ้าน
ครับ
อา
ที่เราจะทานก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมฮะเราก็จะทานก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่หมี่เหลืองอะไรแต่
อาๆ ๆ
ค่ะ
ที่นี่จะมีไฮไลท์ก็คือเส้นปักกิ่ม
อา
หือ เส้นปลากิมดิฉันยังไม่เคย
ใช่ครับผม
เอาจริง
จริง
โอ้
ต้องไปลองนะ
ครับผม ครับผมก็จะมีการทำเส้นสดๆแล้วก็จำหน่ายที่นั่นเลย
อ้อ ค่ะ
อืมครับผม
และยังจะมีผลิตภัณฑ์จาก
โอท็อป
ชุมชน ของตำบลดงกลาง
ชุมชน อ
ครับ
เช่นผักพื้นบ้าน
ืม ค่ะ
พวกชะอมใบยออะไรอย่างนี้มามาขายในงานด้วย
ปลอดสารด้วยใช่ไหม
ปลอดสาร
เป็นผักบ้านเราเลยนะคะ
ครับผม
แล้วนอกเหนือจากนี้ก็จะมีอะไรที่อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องการเชิญชวนในการที่จะให้ไปเที่ยวในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้ค่ะ
ครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวงานลอยกระทงลาวาสายธาราดงกลางที่วัดดงกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรร่วมประกวดภาพถ่ายชิงเงินรางวัลพร้อมใบประกาศจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนครสวรรค์และก็ร่วมประกวดแต่งกายชุดไทยย้อนยุค Amazing หนึ่งเดียวในจังหวัดพิจิตรที่พลาดไม่ได้นะครับสวมผ้าไทยอิ่มบุญอิ่มใจไหว้พระใหญ่ชมกระทงลาวาลอยเคราะห์ในสายธาราของข้าวตอก
อ่ะครับผมก็ไปเที่ยวกันได้นะฮะ
ครับผม ครับผม
ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดถ้าเกิดแนะนำคุณผู้ชมควรไปถึงที่วัดช่วงสักประมาณกี่โมงดี
ยี่สิบเจ็ดครับผม
อืม
อ่าถ้าไปถึงที่วัดก็ไปตั้งแต่เช้าได้เลยก็จะมีตลาดนัดชุมชนคุณธรรมวัดดงกลางที่ชาวบ้านนำ
อ่า
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์มาขายทั้งพืชผล
ครับ
ค่ะ
การเกษตรทั้งอาหารในตำบลดงกลาง
ค่ะ
อืม
ครับผม
ก็ไปกันได้เลยตั้งแต่ช่วงกลางกลางวันนั่นเองนะครับแล้วก็ยาวกันไปถึงช่วงเย็นช่วงค่ำวันนี้ขอบคุณนายกเป็นอย่างมากเลยครับขอบคุณมากเลย
ใช่ครับผม ครับ
ขอบพระคุณค่
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่มีการจัดนะครับเรื่องของงานลอยกระทงเนี่ยที่สวยงามมากๆอย่างไรก็ไปเที่ยวกันได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดที่อื่นเนี่ยมีที่ไหนน่าสนใจอีกนะครับส่งข่าวมาให้เราได้นะฮะให้มาประชาสัมพันธ์ได้คุณผู้ชมเองก็จะได้มีสถานที่ท่องเที่ยวเนาะในของวันลอยกระทงนั่นเองครับ
ค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ ทีมงานห้องนั่งเล่า และเราทั้งสามคนพร้อมกับทีมงานใน เอ็น บี ที North นะคะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ